สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ บีบหัวใจหมอเจี๊ยบโพสต์อาลัยหมอกระต่าย รุ่นพี่หมอโอ๊คสมิธโผล่เม้น ต้องบอกว่าบีบหัวใจเพื่อนสนิทเมื่อล่าสุดทางด้านหมอเจี๊ยบโพสต์อาลัยหมอกระต่ายด้านรุ่นพี่หมอโอ๊คสมิธโผล่คอมเมนต์ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเมื่อตำรวจยศสิบตำรวจตรีได้ขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สีแดงชนคนเดินข้ามถนนบริเวณทางม้าลายหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ส่งผลให้หมอกระต่ายหรือแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนเสียชีวิต ก่อนที่ต่อมาหมอโอ๊คสมิธ ก็ได้โพสต์อาลัยหลังรุ่นน้องอย่างหมอกระต่ายถูกตำรวจยศสิบตำรวจตรีขับบิ๊กไบค์ชนเสียชีวิตกระทันหันขณะข้ามทางม้าลายโดยงานนี้หมอโอ๊คสมิธก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกระต่ายอย่างสุดซึ้งนะครับ น้องเป็นที่รักของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่โรงพยาบาลหรือความสามารถความน่ารักความตั้งใจ เพื่อคนไข้อย่างสูงสุดเสมอมาเป็นที่น่าเสียดายต่อวงการแพทย์ของเราที่สูญเสียจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไปก่อนวัยอันควร และขอวิงวอนให้เหตุการณ์นี้เป็นอีกครั้งที่อยากจะย้ำเตือนถึงผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านในเรื่องความเร็วและความประมาทเพราะความสูญเสียอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและสังคมอย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับ และต้องบอกว่าบีบหัวใจเพื่อนสนิทเมื่อล่าสุดทางด้านของหมอเจี๊ยบละลนาได้โพสต์อาลัยหมอกระต่ายซึ่งหมอเจี๊ยบละลนาก็ได้โพสต์รูปสมัยก่อนและได้ระบุข้อความว่ารักแกเสมอและตลอดไปถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจนแก่กะโหลกกะลาแต่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ด้านรุ่นพี่หมอโอ๊คสมิธโผล่คอมเมนต์ทันทีว่า Too sad too soon ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ